สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอบึงสามัคคี ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางคนึงนิตย์ วันนิต ผอ.สำนักงาน กศน.จังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยนางสาวพันธิพา ประวาสุข ผอ.กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอบึงสามัคคี และคณะครู กศน.อำเภอบึงสามัคคี ประชุมรับมอบนโยบายเร่งด่วน เรื่องอาหารสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ในระยะเวลา เก้าสิบ วัน พร้อมทั้งขยายไปยังนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ และจัดสรรงบประมาณ ไตรมาสที่ สามถึงสี่ พร้อมรับฟังนโยบายเพื่อวางแผนการจัดการศึกษาในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ลงพื้นที่หมู่ที่ แปด บ้านทุ่งสนุนเหนือ ตามที่สำนักงาน กศน.มอบหมายให้สำนักงาน กศน.จังหวัดกำแพงเพชร เป็นตัวแทนมอบหน้ากากอนามัย เพื่อส่งมอบให้กับผู้ใหญ่สุวัฒน์ วรวุฒิ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ แปด บ้านทุ่งสนุนเหนือ ตำบลละหาร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร ขอรับการสนับสนุนหน้ากากอนามัย จำนวน สองร้อยห้าสิบ ชิ้น ไปยังสำนักงาน กศน.นั้น ในการนี้สำนักงาน กศน.จังหวัดกำแพงเพชร และคณะครู กศน.อำเภอบึงสามัคคี ได้เป็นตัวแทนส่งมอบหน้ากากอนามัยแบบผ้า ให้ผู้ใหญ่บ้านและประชาชนหมู่ที่ แปด บ้านทุ่งสนุนเหนือ ตำบลละหาร โดยมีผู้ใหญ่สุวัฒน์ วรวุฒิ เป็นผู้รับมอบจำนวน สามร้อยห้าสิบ ชิ้น วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวพันธิพา ประวาสุข ผอ.กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอบึงสามัคคี และคณะครู กศน.อำเภอบึงสามัคคี เข้าร่วมประชุมการเขียนรายงาน ผลการปฏิบัติงาน การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อใช้เป็นแนวทางในการสรุปการปฏิบัติงานของครู กศน.ตำบล ที่รับผิดชอบในการจัดการศึกษา และผลสัมฤทธิ์ของงานที่ปฏิบัติตามบริบทของพื้นที่ ซึ่งจะเป็นหลักฐานของการทำงานในแต่ละไตรมาส